เฮ้ย
ว้า หน้าฉันมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
หน้าลูกหมูเขาก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นดูไม่ได้
น้องดาววีคิดสมาย
ปากอวบอิ่ม ฉ่ำมาก สวย
ใกล้เสร็จหรือยังหยก งานใกล้เริ่มแล้วนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ฉันตั้งใจแต่งหน้าให้เธอสุดฝีมือเลยนะ เธอจะเป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดเลยลูกหมู
ขอบใจมากนะเพื่อน
จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ฉันดูดีแล้วใช่ไหมหยก
ดูดีแล้ว มั่นใจหน่อย เฮ้ย ฉันละกังวลจริงๆ ว่าเธอจะไม่ให้งานโครงการคอนโดกับฉัน
ใจเย็นๆสิหยก ฉันยังไม่ได้ตัดสินใจเลย ฉันต้องถามปีเตอร์เจ้าบ่าวฉันก่อนว่าจะเอายังไง
หรอ งั้นฉันว่าปีเตอร์คงไม่มีปัญหาหรอกมั้ง เพราะเราสามคนสนิทกันนี่
4 คน พวกเราสนิทกัน4 คน รวมวาด้วย
ฮะ ฉันไม่นับมันเป็นเพื่อนหรอก เยวามันเป็นคู่แข่งทางธุรกิจของฉัน เพราะแบบนี้ไง ฉันเลยระแวง กลัวว่าเธอจะให้งานเยวาแทนที่จะให้ฉัน
อ้าว หยก ใจเย็นๆก่อน ฉันบอกแล้วไงว่าฉันยังไม่ตัดสินใจ
ลูกหมู พร้อมแต่งงานหรือยังจ๊ะ
พร้อมสิ
เป็นยังไงบ้างครับคุณเจ้าสาว ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีค่ะ ต้องขอบคุณหยกที่มาเป็นธุระแต่งหน้าให้ ขอบคุณนะหยก
ไม่เป็นไร ฉันเต็มใจ ฉันอยากเห็นเพื่อนฉันสวยที่สุดอยู่แล้ว
งั้นเราลงไปข้างล่างกันเถอะลูกหมู แขกน่าจะมากันเยอะแล้ว
เออหยก ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธออยู่พอดีเลย วาฉันฝากลูกหมูหน่อยนะ ลูกหมู เดี๋ยวคุณไปกับวาก่อน เดี๋ยวผมตามลงไปนะครับ
ค่ะ รีบตามมานะคะ
ไปลูกหมู มาทางนี้ ค่อยๆเดินนะ
หยก
แขกเข้าไปในงานเรียบร้อยหมดแล้วนะ ลูกหมู
โอเคหยก แกนี่เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ support ฉันทุกอย่างเลย ฉันเกรงใจแกจัง
ไม่เป็นไรลูกหมู แค่นี้เอง
ลูกหมู ปีเตอร์ ฉันว่าถึงเวลาที่เจ้าบ่าวต้องเปิดหน้าเจ้าสาวแล้วนะ
ใช่ใช่เปิดเลยสิ เปิดเลย
ขออนุญาตนะครับ คุณเจ้าสาว
เฮ้ย
อะไรวะ เธอเป็นอะไร
หน้าเธอลูกหมู
หน้าฉันทำไมหรอ
ก็ นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นนายหยกทำไมเธอถึงแต่งหน้าลูกหมูแบบนี้ เธอมีฝีมือมากกว่านี้ไม่ใช่หรอ หรือว่าเธอจะแกล้งลูกหมู
อะไร ฉันไม่ได้แกล้งสักหน่อย ฉันว่ามันน่าจะเป็นที่เครื่องสำอางมากกว่า บางทีมันอาจจะเกิดปฏิกิริยาอะไรสักอย่าง ระหว่างเครื่องสำอางกับหน้าลูกหมู มันก็เลยออกมาเป็นแบบเนี้ย ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ว้า หน้าฉันมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
หยก เธอมีอะไรในใจหรือเปล่า ทำไมถึงทำแบบนี้
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำอะไร ลูกหมูเขาเป็นเพื่อนฉัน ฉันจะแกล้งเขาทำไม เธอเชื่อฉันนะลูกหมู
ผมก็คิดแบบหยกนะลูกหมู หยกเขาไม่แกล้งคุณหรอก แล้วอีกอย่างหน้าคุณมันก็ไม่ได้เละเทะขนาดนั้น ว่าเธอก็เวอร์เกิน
ลูกหมู เธอไม่ต้องซีเรียสนะ คนอย่างเธอจิตใจดีมีเมตตา เธอสวยที่ใจอยู่แล้ว
แต่ปล่อยไว้แบบนี้ มันจะไม่ดีกับลูกหมูนะ ปีเตอร์หยก ปีเตอร์ นายเป็นเจ้าบ่าวของลูกหมู นายทำอะไรสักอย่างสิ
เธอจะอะไรขนาดนั้น หน้าลูกหมูเขาก็ไม่ได้แย่ถึงขั้นดูไม่ได้ หลังแต่งเสร็จจบงานไปล้างออกมันก็ยังไม่สาย ลูกหมู คุณอย่าไปแพนิคคำพูดของวาเลยนะ
ว้า ถ้ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นไม่เป็นไรก็ได้นะ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันดีกว่าปะ
ไม่ได้นะลูกหมู เธอจะเข้าไปในงานแบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่ยอมเด็ดขาด
โอ้ยยี่ว่าเจ้าสาวเขายังไม่เดือดร้อน เธอเป็นแค่คนนอกจะมาเดือดร้อนแทนทำไม ลูกหมู ฉันว่าเธอไปแต่งงานกับปีเตอร์ให้มันจบๆเถอะนะ แล้วเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องโครงการคอนโดกันต่อ
ลูกหมู คุณไม่อยากแต่งงานกับผมเหรอครับ
อยากสิคะปีเตอร์ แต่ว่า ตอนนี้ลูกหมูเริ่มไม่มั่นใจ
เป็นเพราะเธอเลยว่าที่เธอมาพูดจาให้ลูกหมูกังวลแบบนี้ เพราะเธอจะเอาดีเข้าตัว อยากให้ลูกหมูยกงานให้ใช่ไหมล่ะ
ฉันว่าใช่แน่ๆ หัวหมอจริงๆ ผู้หญิงคนนี้
ไม่ใช่นะโยก ปีเตอร์ ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น ฉันจะได้งานหรือไม่ได้งาน มันต้องมาจากความสามารถ ไม่ใช่วิธีสกปรก
หืมยี่ว่า
พวกเธออย่าทะเลาะกันเลย เอาเป็นว่า ตอนนี้พาฉันไปล้างหน้าก่อน โอเคไหมปีเตอร์
มันเสียเวลา ลูกหมู คุณสวยมาก คุณอย่าไปฟังคำเยวา
จริงลูกหมู ฉันต้องขอโทษด้วยนะ เธออาจจะไม่ได้สวยในแบบฉบับเจ้าสาวทั่วไป แล้วฉันก็อาจจะเผลอไม่ได้สนใจเรื่องเครื่องสำอาง เธออย่าถือสากันเลยนะ
เธอไม่ได้เผลอหรอกหยก เธอตั้งใจต่างหาก
ลูกหมู
หมายความว่ายังไงอะลูกหมู เธอพูดเรื่องอะไรอะ
นั่นสิ
ไม่ต้องมาทำเป็นไขสือหรอก ลูกหมูกับฉัน รู้ทุกอย่างหมดแล้ว
เป็นอะไร ทำไมไม่ยิ้มให้ผมเลย
ไม่ต้องมาพูดหรอกค่ะ แล้วก็ไม่ต้องมาเป็นห่วงหยกด้วย หยกไม่ใช่เจ้าสาวของคุณนะ
โอ้โอ้ งอนผมเหรอ อย่าหึงผมเลยนะ นะนะ คนสวยของผม
สวย แต่คุณก็ไปแต่งกับยีลูกหมู
เธอวางไว้ตรงไหนแล้วลูกหมู
ฉันไม่แน่ใจว่าเอาไว้ในห้องนอนหรือเปล่าอ่ะ
โธ่หลังแต่งงานพอจดทะเบียนสมรสกันเสร็จ ผมก็จะหาเรื่องหย่า ถ้ามันไม่ยอม ผมก็จะต้องเด็ดขาด ทีนี้เราก็จะได้ทั้งงานทั้งมรดกเลยนะ
แน่นะปีเตอร์
แน่สิ ผมรักคุณคนเดียวนะโยก ไม่งอนผมนะ
ก็ได้ค่ะ จบงานแต่งเราไปฮันนีมูนกันนะคะ
ลูกหมู เธอได้ยินอย่างที่ฉันได้ยินไหม
ได้ยิน แล้วฉันก็รู้ด้วย ว่าหยกมันไม่หวังดีกับฉันตั้งแต่แรก
เธอรู้ แล้วทำไมเธอถึงไม่บอก จะไปทำดีกับหยกทำไม ลูกหมู หยกมันแกล้งแต่งหน้าเธอให้เละด้วยอะ
อันนั้นฉันก็รู้แล้ว
รู้ได้ยังไง
ก็ฉันมองเห็นตั้งนานแล้วนี่
เธอกลับมามองเห็นแล้วเหรอลูกหมู เธอไม่ได้ตาบอดแล้ว
ใช่ แต่เธอกับฉันเล่นตามน้ำไปก่อนนะ อย่าเพิ่งบอกใคร แล้วก็ทำเป็นไม่รู้
ได้
ลูกหมูคือพวกเราไม่ได้ตั้งใจอะพวกเราขอโทษได้ไหม
นะลูกหมูนะให้อภัยพวกเราเถอะ
ฉันไม่ให้อภัย แล้วฉันก็จะยกเลิกงานแต่ง แล้วฉันก็ขอให้ชีวิตคนเลวๆอย่างพวกเธอล่มจม ไป ออกไปจากชีวิตฉันเดี๋ยวนี้นะ พวกคนไร้จิตสำนึก
ลูกหมูแล้วงานล่ะเธอไม่ให้ฉันเหรอ
ฉันไม่ให้เธอหรอก ฉันให้วา ยินดีด้วยนะวา ไว้เดี๋ยวเรานัดคุยกันทีหลังนะ
ขอบใจมากนะลูกหมู
ลูกหมู ผมรักคุณนะ ผมเลิกยุ่งกับหยกก็ได้ เรามาแต่งงานกันต่อเถอะนะ
ไม่ ถ้าเลือกแล้วก็ไปให้สุด แมงดา
ไม่ต้องเสียใจนะลูกหมู ถ้าคนคนนั้นรักเธอจริง เขาจะไม่มีวันนอกใจเธอเด็ดขาด เพราะการนอกใจเป็นเรื่องที่น่าละอายที่สุด ไปกันเถอะลูกหมู
อืม เท่มากมั้ง
ผีเน่ากับโลงผุ
ลูกหมูกรรมกรฉันขอโทษ
ลูกหมู
ยังอีก ยังจะเรียกว่าลูกอีก ฝนไม่อยากให้ใครรู้ว่าฝนมีแม่ เป็นแค่แม่บ้าน ฝน
ทองเส้นนี้หนูตั้งใจซื้อเป็นของขวัญให้แม่ แม่รับไว้เถอะนะจ๊ะ
อาชีพแม่บ้านมันดูไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่มีหน้ามีตาในสังคม
แม่คะ มากินข้าวค่ะหยกเตรียมกับข้าวเสร็จแล้วนะ น้องฝน อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนสิพี่ทำกับข้าวไว้เยอะเลยนะ
ไม่ ฉันจะไปกินข้าวข้างนอก แล้วก็เข้าบริษัทเลย
กินข้าวด้วยกันก่อนสิลูก จะไปกินข้าวข้างนอกบ้านให้เสียเงินทำไม
ก็ฝนนัดกับเพื่อนไว้แล้ว อีกอย่างฝนไม่อยากกินกับข้าวฝีมือเด็กกำพร้า
ฝน ทำไมพูดกับพี่เขาแบบนี้ล่ะลูก
ถ้าแม่อยากกินมาก แม่ก็กินเองสิ ฝนไม่เอาด้วยหรอก
อย่าคิดมากนะลูก ถึงหนูจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของแม่ แต่แม่ก็รักหนูเหมือนเป็นลูกคนหนึ่ง
ค่ะแม่ งั้นมากินข้าวดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะเย็นซะก่อน
ไปลูกไป
แม่ลองชิมอันนี้สิคะ
ขอบใจลูก
คุณฝน เดี๋ยวผมฝากจัดการเอกสารนี้หน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะผู้จัดการ
ขอบคุณครับ งั้นผมฝากด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะผู้จัดการ วันนี้ผู้จัดการแต่งตัวดูดีจังเลยนะคะ สมกับเป็นผู้ชายในอุดมคติของฝนเลยค่ะ
คุณฝนก็ชมเกินไป ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
ฝนพูดจริงนะคะ ทั้งสง่า ทั้งสุขุม ผู้ชายแบบนี้แหละค่ะ ที่ฝนอยากได้เป็นพ่อของลูก
เออ ครับ คุณฝน เดี๋ยวผมฝากคุณฝนไปบอกแม่บ้านด้วยนะครับ ว่าเดี๋ยวจะมีของมาส่ง เอาไปไว้ที่ห้องผมได้เลย
ได้เลยค่ะผู้จัดการ
งั้นผมขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
นี่แม่บ้าน เดี๋ยวจะมีคนมาส่งของให้คุณปีเตอร์ ฝากเอาไปไว้ที่ห้องให้ด้วยล่ะ
ได้เลยจ้ะลูก
ฝนเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามเรียกฝนว่าลูกเด็ดขาด ฝนไม่อยากให้ใครรู้ เข้าใจไหม
อ้าว ทำไมล่ะลูก
ยังอีก ยังจะเรียกว่าลูกอีก ฝนไม่อยากให้ใครรู้ว่าฝนมีแม่เป็นแค่แม่บ้าน
ฝน แต่แม่เป็นแม่ฝนนะลูก
แล้วใครใช้ให้แม่มาเป็นแม่บ้านล่ะ
ฝน แต่อาชีพแม่บ้านก็ทำให้แม่ส่งลูกๆเรียนจนจบนะ
แต่อาชีพแม่บ้านมันดูไม่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่มีหน้ามีตาในสังคม ถ้ามีใครรู้ขึ้นมาฝนจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ที่นี้เข้าใจหรือยังล่ะ
เข้าใจแล้วจ้ะ ต่อไปนี้แม่จะไม่เรียกแล้ว ฮัลโหลว่าไงโยก
แม่กินข้าวยังจ๊ะ
ยังเลยลูก
หนูทำกับข้าวไว้ให้ อยู่ในกระเป๋านะแม่
ในกระเป๋าเหรอ
ใช่จ้ะ มีแต่ของโปรดแม่ทั้งนั้นเลยนะ
โอเคจ้ะขอบใจนะลูกหยกก็อย่าลืมกินข้าวนะ
จ้ะแม่ งั้นแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ หยกรักแม่นะ
จ้าแม่ก็รักหนูนะโยก
เออ นี่ฝน ที่ผู้จัดการเขาบอกว่าจะจัดงานเลี้ยงวันเกิดอ่ะ แกพอรู้ไหมว่าวันเกิดใคร
ฉันว่าต้องเป็นวันเกิดคุณปีเตอร์แน่เลย
เฮ้ย ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวฉันไปหาซื้อของขวัญดีๆให้คุณปีเตอร์ดีกว่า
อุ๊ย งั้นฉันไปด้วยคนสิ
ได้
ทำอะไรอยู่ลูก
เปล่าจ้ะแม่ แม่มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
พอดีว่าอีก2 วันที่บริษัทของแม่จะมีงานเลี้ยงหยกไปกับแม่นะลูก
งานเลี้ยง เขาให้คนนอกเข้าได้ด้วยเหรอคะแม่
ได้สิลูกหยกไปกับแม่นะ
ค่ะ
นี่ฝน แกว่าผู้จัดการเขาจะชอบของที่พวกเราซื้อให้ไหม
ต้องชอบแหละ ถ้าไม่ชอบก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
แม่จ๊ะ
ว่าไงลูก
ก่อนจะเข้าไป หนูมีอะไรอยากจะให้แม่นะคะ นี่ค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่
มันเยอะไปหรือเปล่าลูก
ไม่เยอะไปหรอกจ้ะแม่ ถ้าเทียบกับที่แม่เลี้ยงหนูมาทั้งชีวิต แค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ ทองเส้นนี้หนูตั้งใจซื้อเป็นของขวัญให้แม่ แม่รับไว้เถอะนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะลูก นี่เป็นทองเส้นแรกในชีวิตของแม่เลยนะ
หนูขอให้แม่มีความสุขมากๆนะจ๊ะ กอดหน่อย
ไปลูก รีบไปเข้างานเถอะ เดี๋ยวแม่ตามไปนะ
จ้ะแม่
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้ และที่สำคัญผมมีเซอร์ไพรส์พิเศษจะมอบให้ทุกคนด้วยนะครับ
คุณปีเตอร์ต้องขอฉันเป็นแฟนแน่เลยแก แกรีบเอาของขวัญไปมัดใจเขาเถอะ คุณปีเตอร์คะ สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณปีเตอร์
ขอโทษนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่วันเกิดผม
อ้าว ถ้าวันนี้ไม่ใช่วันเกิดคุณปีเตอร์แล้วเป็นวันเกิดใครล่ะคะ
ฉันเอง
เชิญครับ คุณท่าน ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไร ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณอยู่พอดี
เรื่องอะไรล่ะครับคุณท่าน
ฉันจะให้คุณแจ้งพนักงานทุกคน ว่าทางบริษัทจะมีการจัดงานวันเกิด ฉันว่าถึงเวลาแล้วที่จะบอกความจริงกับทุกคน รวมถึงลูกๆของฉันด้วย และฉันก็ตัดสินใจได้แล้ว ว่าจะยกบริษัทนี้ให้กับใคร
จริงๆแล้วแม่เป็นประธานบริษัทนี้เหรอ
ใช่ แต่ต่อไปนี้คงจะไม่ใช่แล้วล่ะ เพราะแม่เริ่มแก่แล้ว แม่เลยจะยกมรดกให้กับลูกของแม่
ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะที่ยกบริษัทนี้ให้ฝน ฝนรักคุณแม่ที่สุดเลยนะคะ ฝนสัญญาว่าฝนจะบริหารบริษัทนี้ให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ใครบอกว่าฉันจะยกบริษัทนี้ให้เธอ คนที่ฉันจะยกให้ คือหยกต่างหาก
แม่
อะไรนะ แม่ทำแบบนี้ได้ยังไง หนูเป็นลูกแท้ๆของแม่นะ ทำไมแม่ไปยกมรดกให้กับลูกที่เก็บมาเลี้ยงล่ะ
ถึงเขาจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของฉัน แต่เขาก็กตัญญูมากกว่าลูกในไส้อย่างเธอ หยก แม่ฝากด้วยนะลูก
ค่ะแม่
ยินดีด้วยนะครับ คุณหยก
ไม่น่าเลยเรา